สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส เอ Car Review ช่องของเรานำเสนอรีวิวรถยนต์รถบรรทุกรถแทรกเตอร์และยานพาหนะทุกประเภททั้งจากในประเทศและต่างประเทศ เรามุ่งมั่นที่จะให้ข้อมูลครบถ้วน เจาะลึกทั้งสเปคจุดเด่นฟังก์ชันการใช้งานและคุณสมบัติต่างๆ เพื่อให้คุณผู้ชมได้รับความรู้และความเข้าใจมากที่สุดก่อนตัดสินใจเลือกใช้หรือเลือกซื้อยานพาหนะที่เหมาะสมที่สุด วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับยานพาหนะที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของโลกการเกษตร และได้รับการยอมรับว่าเป็นรถแทรกเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นั่นคือ Big Bud เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งได้รับการพัฒนาและปรับปรุงใหม่ให้ทันสมัยและทรงพลังมากยิ่งขึ้น เพื่อให้สามารถตอบโจทย์ความต้องการของเกษตรกรรมขนาดใหญ่ในยุคใหม่ได้อย่างลงตัว Big Bud เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ของตัวรถเดิมไว้ ทั้งในด้านรูปลักษณ์ขนาดยักษ์ความแข็งแรงทนทานและโครงสร้างที่เน้นความเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ตัวรถมีความยาวมากกว่า แปดจุดห้า เมตร กว้างกว่า หก เมตร และสูงเกือบ สี่ เมตร น้ำหนักตัวรถเปล่าอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ตัน ซึ่งถือว่ามีขนาดใหญ่กว่ารถแทรกเตอร์ทั่วไปหลายเท่า เหมาะสำหรับการทำงานในพื้นที่เกษตรกรรมขนาดใหญ่เป็นพิเศษ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ Big Bud เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับการใช้งานหนัก เครื่องยนต์ดีเซล วี สิบหก ขนาด ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย แรงม้ามาพร้อมกับระบบเทอร์โบชาร์จคู่ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้และแรงบิด โดยแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ระดับ ห้าพัน นิวตันเมตร ทำให้สามารถลากอุปกรณ์เพาะปลูกหรือไถขนาดใหญ่ได้อย่างไม่มีปัญหาเลยแม้แต่น้อย ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ หก สปีดที่ถูกปรับแต่งมาเป็นพิเศษสำหรับการใช้งานในสภาพพื้นดินที่สมบุกสมบันและหลากหลาย ระบบช่วงล่างของรถได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้น พร้อมทั้งติดตั้งระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกทั้ง สี่ ล้อ เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่และลดแรงกระแทกเมื่อทำงานในพื้นที่ขรุขระ ส่วนของล้อและยางก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น โดยยางที่ใช้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางกว่า สองจุดสี่ เมตร ซึ่งเป็นยางเกรดพิเศษสำหรับการใช้งานด้านเกษตรโดยเฉพาะ ห้องโดยสารของ Big Bud เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อความสะดวกสบายของผู้ขับขี่ มีการติดตั้งระบบควบคุมอัตโนมัติ ระบบ จี พี เอส สำหรับการทำงานแบบแม่นยำสูงพร้อมหน้าจอสัมผัสที่แสดงข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานของรถแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นระดับเชื้อเพลิงความเร็วการทำงานของเครื่องยนต์หรือแม้แต่ระบบการเกษตรอัจฉริยะที่สามารถควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ที่ลากอยู่ด้านหลังได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ เบาะหนังที่รองรับสรีระและระบบเสียงสำหรับความบันเทิงในระหว่างการทำงานยาวนานหลายชั่วโมง สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ Big Bud เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงความสามารถในการบำรุงรักษาที่ง่ายเหมือนเดิม แม้จะมีเทคโนโลยีใหม่มากขึ้นแต่โครงสร้างโดยรวมยังคงเน้นให้สามารถถอดประกอบหรือซ่อมแซมได้ง่ายในพื้นที่ห่างไกล โดยไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ซับซ้อนมากนัก ช่วยลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มความสะดวกในการดูแลรักษา นอกจากนี้ Big Bud เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่นี้ยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยมีระบบกรองไอเสียและการควบคุมมลพิษตามมาตรฐานสากล ช่วยลดการปล่อยควันดำและมลภาวะทางอากาศ ทำให้สามารถใช้งานได้ในหลายประเทศที่มีข้อกำหนดเข้มงวดเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม สำหรับใครที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ที่มีทั้งพลัง ความทนทานและความทันสมัย Big Bud เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของโลกในขณะนี้ไม่เพียงแค่เป็นยานพาหนะสำหรับงานเกษตรเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังงานและนวัตกรรมในวงการเกษตรสมัยใหม่อย่างแท้จริง หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง เอส เอ Car Review ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุดที่น่าสนใจจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ